เดี๋ยววันนี้เราจะเจียวไข่กันอีกรอบนะครับ เป็นการเจียวไข่ให้กรอบเลย ให้กรอบอร่อยน่ารับประทานเลยนะครับ มาเจียวไข่กรอบๆ ดูนะครับ เป็นยังไงครับ ฟูกรอบอร่อย ทอดแบบนี้ครับ ตามร้านอาหาร ที่ไหนๆ ที่แบบดังๆ ที่คนชอบกินนะ ไข่เจียวต้องน้ำมันท่วมๆ อย่างเงี้ย นี่ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าไข่เจียวที่มันฟูกรอบน่ารับประทานเนี่ย ก็ทอดกันแบบไหน แต่อันนี้มันกรอบจริงครับ แต่มันก็จะกรอบ ถามว่าความกรอบไหม กรอบมาก กรอบฟูเลยแหละ น้ำมันแบบเนี้ย เห็นไหมครับ ฟูสวยน่ารับประทาน กรอบ แต่ทำบ่อยๆ ก็ไม่ดี เปลืองน้ำมัน เราไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ ทำให้ดูนะครับ พอดีผมทอดหมูน้ำมันเหลือ ก็เลยทำให้ดู เอาขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมจะต้องเอาขึ้นแล้วครับ ไว้อย่างนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ไข่เจียวกรอบๆ ฟูๆ กรอบๆ กันเลยทีเดียว ดูนะครับ กรอบไม่กรอบ เป็นไงครับ ไข่เจียว รับประกันความกรอบอร่อยกันเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ